มิว นิษฐาพูดชัดๆยังร่วมงานด้วยกันได้ไหม เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวมิว นิษฐานางเอกสาวคนดังที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมานานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายล่าสุดออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าเสียใจและยอมรับความผิดที่ทำลงไปโดยไม่คิดจนคนอื่นต้องมาถูกโยงและได้รับผลกระทบไปด้วยสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาซึ่งช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์มิวโดนถามว่าจะสามารถร่วมงานกับคนที่ถูกโยงได้ไหมมิวตอบว่าส่วนใหญ่ไม่มีปัญหากับใครสามารถทำงานได้ปกติกับทุกคนสำหรับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเสียใจมากไม่ได้คาดคิดจะไปขนาดนั้นอยากจะขอโทษที่คิดน้อยไปยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะดิสเครดิตใครและที่มีคลิปเก่าก็มาจากการตอบคำถามจนคนไปโยงให้คนที่สามเกิดความเสียหายบอกในวันนั้นเราได้คุยกันและไม่สบายใจเราก็ไม่คิดว่าการตอบคำถามจะไปโยงถามว่าตั้งรับกับเรื่องนี้ยังไงเรามีครอบครัวและมีแฟนคลับคอย support และคอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอบคุณเรื่องที่เกิดขึ้นได้บทเรียนเรื่องการพูดต้องระมัดระวังและในสิ่งต่างๆที่จะทำให้คนอื่นเสียหายสำหรับคอมเมนต์ที่มิวปล่อยให้ผ่านไปหากเป็นคำติชมก็นำกลับมาพัฒนาแต่ด้านลบก็ปล่อยผ่านไปส่วนตัวไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะช่วงแรกเห็นแล้วเครียดตอนนี้ก็ทำความเข้าใจว่าผิดหากใครที่มองผิดมิวก็ขอโทษที่คิดน้อยตอนนี้สบายใจขึ้นแล้ว